สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกครับมื้อนี้ทีมงานคำผุนรวมมีแสดงกันที่ จังหวัดมหาสารคามครับอำเภอกันทรวิชัยครับห่างจากบ้านบอดบอยสิริชัยประมาณ 3-4 โลครับเพิ่นว่า มื้อนี้พี่น้องสิมา มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วมีเซอร์ไพรส์มาลัย 50,000 บาท มาลัย 50,000 บาทพี่น้องแต่ว่าจะเป็นแบงค์พันทั้งหมดนะครับ แบงค์พันหมดแต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแบบใด บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดออกมาในรูปแบบใด จังสิงามเพราะว่ามันมีแค่50ใบ พี่น้องมาลุ้นกันว่าเป็นของผู้ใด มาลุ้นกันนะครับว่าเป็นของใคร อันนี้ก็คือเป็นมาลัยที่ FC เพิ่นโอนมาให้แล้วก็ให้เฮ็ดมาลัยแล้วก็ไปอันนั้นให้เพิ่นครับบ่แม่นหน้าม้าเดะบ่แม่นหน้าม้าบ่แม่นแบบว่าเป็นเงินของเจ้าของมาเฮ็ดแล้วก็ของเจ้าของบ่แม่นนะครับพี่น้องเป็นเงินที่ FC หรือแฟนคลับโอนมาให้แล้วเขาก็เอามาให้ทำเพื่อที่จะว่าของเป็นกำลังใจให้ศิลปินของเฮาครับพี่น้องเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาท พี่น้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นของผู้ใด ลุ้นกันครับ มาเริ่มทำเลยพี่น้อง มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ใส่หลักลูกแม็กขออยู่ข้างได้ ใส่ถุงยางดีนะครับพี่น้อง ใส่ถุงอย่างดีนะครับกันชื้น แล้วก็มันจะได้สวยด้วย เอาสิว่างมังกร จะวางดูนะครับว่าจะเอาแบบไหน เดี๋ยวแยกก่อนนะครับ พี่น้อง ตัดสะอ่อนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เงิน50,000บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ ยอดหาหมดปีสิได้บ่50,000นี่ยันบ่ได้อยู่เด้นี่ เบิ่งนี่ FC เพิ่นดูความฮักความแพง 50,000คืนเดียวเลยครับเนาะๆไปเลย เดี๋ยว ขอตัวเฮ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาไปส่งเจ้าของเขาก่อน แม่ เราจะไปส่งเจ้าของเขาแล้วนะครับ
งานเหมือนปีกเลย
ไปก่อนไปส่งเจ้าของคนก่อนมาเนี่ย ตามพี่น้อง ตามมา มาลุ้นกันว่าสิเป็นของผู้ใด จะเอาไปส่งเจ้าของเพิ่น ตอนนี้ เราก็ พร้อมแล้วครับพี่น้องพร้อมที่จะแสดงแล้ว อะไรคิด เอาไปส่งเจ้าของเพิ่นเพิ่นอยู่ห้างใดบุ ไปหาเจ้าของเพิ่นก่อน ป่ะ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  มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิเป็นของผู้ใด มาลุ้นกันนะครับ ป่ะพี่น้องไปอยู่ห้างใดเนาะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่น้องจำได้บ่ว่าผ้าม่านนี่เป็นของผู้ใด ผ้าม่านนี่เป็นรถของใครรถแต่งตัวของใคร ผู้ใดน้อผู้ใดน้อ อ่ะลองเอิ่นเบิ่งพี่น้อง ติ้งนองติ้งนอง
โอ้ยมาส่งแล้วเหรอคะ
น่ะเสียงมาแล้วพี่น้องเสียงมาแล้ว เผยโฉมหน้ามวนดาราออกอากาศ
เอาให้ไปไล่แบบขึ้นได้หน่อยแท้
เอาหลายใบจะได้ซ้ำนี่ละ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ FC ด้วยนะครับของ
อุ้ยทำไมตรงนี้มันบังจังเลย
บังไหมไม่บังนะ
หรือว่าเราจะลงมาอีกไหม
ตรงไหนบังไหมไม่บังหรอก
บังไหมหนูเห็นไหม
ไม่บังพอดี
ใช่ไหมคะ
ใช่อะคลองดูซิคลองดูซิโอ้ยสวยพี่น้องโอ้ยผู้ดีงามผู้ดีงามเอ้ยสะออดวาสนาเพิ่น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ต่ายด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ต่ายนะครับของนางเอกบาทพี่น้องนั่นแหละ ไปได้วันนี้มาส่งของเสร็จแล้วกลับไป
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ สรุปก็เป็นของนางเอกบาทเฮ้าครับพี่น้อง มาส่งเพิ่นแล้ววันนี้ก็ ไปเตรียมของครับพี่น้องเตรียมของทำการแสดงอีกต่อไป FC เพิ่น ใจดีโอนมาให้เฮ็ดมาไล่ให้นางเอกเพิ่นครับพี่น้อง สะอ่อนเพิ่นยังว่า จะได้กับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากพี่น้องซอยกดติดตามช่องยอดรักคำผุนร่วมมิตรไว้อีกจักช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ไปก่อนครับพี่น้อง